สวัสดีครับนะครับผมพบกับผม Art Fishing Style อันนี้ครับตอนเย็น น้ำแห้งมากในคลองนะ เดี๋ยวเราใช้นี่ พลังใบค่ายบอยเทพสีเขียว ก็ยังใช้ได้อยู่นะใช้มานานแล้ว ลองดูน้ำแห้งๆในคลองเนี่ยมันจะมีตัวเปล่าตอนเย็นๆไปอุ้ย เนินนี้สวยนะ เดี๋ยวลองตียัดดูดิ หน่วยแรกยังเงียบ ตีย้ำสัก10 ไม้นะ จอดล่องนี้ดูนะ เอาใส่ไฟไปเลย ล่องอย่างสวยเลยนะมันไม่มีปลาได้ไง กัดแล้วกัดแล้ว สายวิ่งไปแล้วดูสายวิ่งแล้ววิ่ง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 ไปลูกวิ่งไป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 ลูกวิ่งไป โอเคนะ อยู่ดิมันต้องอยู่ดิ บอกแล้ววิ่งขนาดนี้ ขอล้างโคลนก่อน อ๋อเรียบร้อยสำเร็จ สำเร็จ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 ครับผม <laughs> บอกแล้วมันต้องมีตัวน้ำแห้งๆนะ ไง ดูดิ พลังใบค่ายบอยเทพสีเขียวอีกแล้วดู ช่อนน้ำแห้งในคลอง วันนี้ออกมาเย็นแล้ว ลมก็แรงนะ หายากนะถือว่าหายากแต่ก็คือ พยายามอะตีเลาะเนี่ยตีข้างๆ ตีเลาะข้างๆแบบ ผักบุ้งไง นี่ตีอยู่มันมีร่องเล็กๆนะ ตีอยู่นานเลย กัดแล้วให้สายวิ่งดูมันกลืนเกือบลงคอ โอเค ฝากติดตามผลงานของผมมาด้วยนะแล้วก็ เหยื่อยางค่ายประเทศบาเทอร์ ขอบคุณครับ